ทุกความสัมพันธ์เนี่ยฮะในเรื่องของความรักความรักมันคือความรู้สึกถูกไหมมันเกิดขึ้นได้หมดเลยยูยูสามารถรักใครก็ได้รักกี่คนก็ได้ในชีวิต คำถาม เอามาทำไม นี่คือคำถามมันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยคือจะเอาแม่งมาทำไม เออ คือถ้าจะเอามาเป็นสามีหรือเอามาเป็นพ่อของลูกหรือเอามาเป็นคู่นอนหรือเอามาเป็นคน entertain เราหรือเอามาเป็นคนที่บริการมันมีตำแหน่งของมันอยู่เลยต้องถามตัวเองว่าถ้าจะเก็บเขาอยู่ จะเอาเขาไว้ในตำแหน่งไหนแค่นั้นเองอยู่จิ๊บไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเรื่องเขาทำงานในมันไม่ใช่เรื่องที่มันผิดในมุมมองของจิ๊บนะแต่มันคือมุมมองของของความคาดหวังที่เราจะมีต่อสิ่งที่เราจะนำเข้ามาในชีวิตเพราะถ้า you คาดหวังแบบหนึ่งแล้วเขาทำไม่ได้ you ก็จะไปโทษเขาแต่ถ้า you คาดหวังในสิ่งที่เขาทำได้หรือ you ไม่ได้คาดหวังเลยก็อยู่กันไปแบบเหมือนเป็นเพื่อนใจเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วแล้ว you รู้สึกสบายใจมีความสุขทีละ สามพัน โอเคนะ แต่ว่าในวันที่มีตังค์แล้วจ่าย สามพัน you มันก็โอเคนะเว้ยถูกไหมมันก็โอเคในในเม็ดเงินแค่นั้นแต่ว่าแต่ว่ามันก็ได้แค่นั้นถ้า you ถลำถ้า you ถลำหรือชอบเยอะ you ต้องถามว่าชอบเยอะไปเพื่อจะให้เขาเป็นอะไรแต่ถ้าชอบเยอะไปเพื่อวันหนึ่งเขาจะเป็นพ่อของลูกเป็นสามีเป็นผู้นำชีวิตเราเป็นผู้คุ้มครองปกป้อง ก็ต้องดูว่าศักยภาพเขามีไหมถ้าศักยภาพเขามี ทำเลยแต่ถ้าศักยภาพเขาไม่มีมันเหมือนไปแกล้งเขาอะเอาเขามาแล้วกดดันเขาพยายามผลักดันในสิ่งที่เขาเป็นไปไม่ได้แล้ว you ก็จะมีความทุกข์เขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยู่กับ you แล้วเขารู้สึกแย่กับตัวเขาเองเพราะ you มีความทุกข์อันนั้นผิด มันต้องมองนะฮะว่าเราจะเอาเขามาทำไมแต่ถ้า เอามาเป็นเพื่อนเอามาเป็นคนที่ entertain เราหรือทำให้เรารู้สึกมีพลังในแต่ละวันมันไม่ผิดอะไรหรอก you you ก็จ่ายไปดีถ้ามีตังค์อะ ถ้าไม่มีตังค์ก็บอกเขาก่อนอะไรก็เดี๋ยวก็ว่ากันทุกอย่างมันคุยกันได้หมดทุกอย่างมันคุยกันได้หมด <laughs> น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเป็นเรื่องปกติอะ you แต่ถ้าเกิด you เริ่มรัก เริ่มมองว่าโอ้อยากจะร่วมใช้ชีวิตกับเขา you ก็ต้องดูดีๆว่าเขาจะเอากับเราหรือเปล่าเออที่ผ่านมานะดูทรงผ่านมาปีนึงเนี่ย เขาว่านับถือเราเป็นเพื่อนคนนึงช่วยเหลือเขาแต่แบบผมยังไม่อยากจะผมยังไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งนั้นได้ผมไม่สามารถดูแลใครได้เพราะตอนนี้ตัวผมเองก็ยัง ไม่สามารถดูแลตัวเองได้เลยเป้าหมายในชีวิตของผมตอนนี้แค่ตัวผมคนเดียวก็ยังลำบากอยู่ยูก็ต้องเอาไปพิจารณานะเว้ยเพราะนั่นคือความจริง